สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของนิยายเสียงสุดเข้มข้นกับ KENNOVELS STUDIO หากคุณเป็นคนรักนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัยดราม่าความรักสืบสวนหรือข้ามมิติเราขอนำเสนอนิยายเสียงที่ให้คุณได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเสมือนหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครจริงๆของโลก นิยาย อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆและเรื่องใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆและนำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นให้คุณได้รับฟังกันต่อไปขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและกดติดตามช่องของเราเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อถึงเวลาเย็นอาจารย์อาวุโสหลงเทียนอยู่เรียกศิษย์ทุกคนมารวมตัวกันวันนี้พวกเจ้าทุกคนทำได้ดีมากพวกเจ้าได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพและการฝึกฝนจิตใจพรุ่งนี้พวกเจ้าจะได้เริ่มฝึกฝนวิชาขั้นพื้นฐานต่อไปศิษย์ทุกคนโค้งคารวะและแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนพร้อมกับความหวังและความมุ่งมั่นที่เพิ่มมากขึ้นการฝึกฝนในหอพุทธสวรรค์ช่วยให้ศิษย์ใหม่ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพและการฝึกฝนจิตใจพร้อมกับการเตรียมตัวสำหรับการฝึกฝนวิชาขั้นสูงในอนาคต เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำศิษย์ใหม่ทั้งชายและหญิงทยอยเดินกลับจากหอพุทธสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการฝึกฝนพลังภายในและสมาธิในระดับลึกแม้ว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกแต่ทุกคนก็เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นณหอพักของศิษย์ชายและหญิงบรรยากาศแตกต่างออกไปเล็กน้อยแต่ทั้งสองฝ่ายต่างมีบทสนทนาที่สะท้อนถึงความพยายามและการเติบโตของตนเองหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกฝนประจำวันศิษย์ชายทั้งหมดกลับมายังที่พักเพื่อพักผ่อนและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการฝึกเดินลมปราณเซียวหมิงกล่าวข้ารู้สึกเหมือนการเดินลมปราณพื้นฐานครั้งนี้ยากกว่าที่คิดไว้ข้าพยายามรวบรวมลมปราณไว้ที่ตานเถียนแต่มันไม่เสถียรเท่าไหร่จางไห่กล่าวเสริมใช่ข้าเองก็เจอปัญหาแบบเดียวกันบางทีเราอาจยังควบคุมพลังไม่ดีพอหลี่มู่กล่าวเสริมขึ้นการเดินลมปราณพื้นฐานเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิและการควบคุมการหายใจหากข้ามขั้นตอนเล็กๆน้อยๆไปมันอาจทำให้พลังไหลเวียนผิดทางได้เซียวหมิงกล่าวต่อแล้วเจ้าทำอย่างไรให้ลมปราณของเจ้าเสถียรขึ้นข้ารู้สึกว่ามันกระเพื่อมตลอดเวลาหลี่มู่กล่าวเสริมขึ้นทันทีข้าลองฝึกปรับลมหายใจให้ลึกและสม่ำเสมอพร้อมกับจินตนาการว่าพลังกำลังไหลเวียนไปตามเส้นลมปราณอย่างช้าๆและนุ่มนวลจางไห่กล่าวเสริมพร้อมแสดงท่าทางข้าเข้าใจแล้วการฝึกเดินลมปราณพื้นฐานไม่ใช่แค่การสะสมพลังแต่ยังต้องควบคุมการไหลเวียนให้สมดุลด้วยเซียวหมิงมองดูเพื่อนๆแล้วกล่าวต่อใช่ข้าจะลองฝึกใหม่อีกครั้งพรุ่งนี้หวังว่าข้าจะทำได้ดีขึ้น ส่วนทางหอพักศิษย์หญิงที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยมีกำแพงล้อมรอบเพื่อความเป็นส่วนตัวศิษย์หญิงทั้งหมดกลับมายังที่พักของพวกเธอบรรยากาศในห้องโถงเล็กๆเต็มไปด้วยความสงบและความอบอุ่นแสงจากตะเกียงน้ำมันส่องประกายสว่างไสวทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายหลังจากการฝึกฝนมาตลอดทั้งวันหลินซินเยเว่ยิ้มบางๆแล้วกล่าววันนี้ทุกคนฝึกหนักกันมากเลยนะข้าแทบรอไม่ไหวอยากจะนอนพักแล้วจูหลิงพยักหน้าแล้วกล่าว ใช่แล้วการฝึกฝนเดินลมปราณในวันนี้ทำให้ข้ารู้สึกเหนื่อยล้าจริงๆแต่ก็สนุกดีเหมือนกันหลิงเอ๋อมองทุกคนด้วยรอยยิ้มบางๆพร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือกันในการฝึกฝนข้ารู้สึกว่าพวกเราทุกคนมีความมุ่งมั่นที่เหมือนกันหลินซินเยเว่หัวเราะเบาๆแล้วกล่าวหลิงเอ๋อเจ้าดูจริงจังมากเลยนะแต่ข้าชอบความมุ่งมั่นของเจ้าจังหลิงเอ๋อยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อยแล้วกล่าว ขอบคุณนะและจากนี้ไปให้ทุกคนเรียกข้าว่าหลิงเอ๋อเถอะนะมันฟังดูอบอุ่นและดูคุ้นเคยจูหลิงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มแล้วกล่าว ได้เลยพี่หลิงเอ๋อฟังดูเหมาะกับพี่มากและฟังดูดีเลยเชียวหลิงเอ๋อยิ้มเล็กน้อยแสดงสีหน้าพอใจแก้มของเธอเป็นสีอมชมพูขึ้นมาทันทีด้วยความเขินอายหลินซินเยเว่หัวเราะแล้วกล่าวใช่แล้วหลิงเอ๋อจากนี้ไปเราจะเรียกเจ้าแบบนี้นะซูเมิ่งหยาเดินเข้ามาพร้อมกับน้ำชาสำหรับทุกคนเอาล่ะข้าเตรียมน้ำชามาให้ทุกคนพร้อมแล้วหวังว่ามันจะช่วยให้พวกเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหลิงเอ๋อยกถ้วยชาขึ้นดื่มเล็กน้อยแล้วกล่าว ขอบคุณมากนะ ซูเมิ่งจูหลิงถามด้วยความสนใจพี่หลิงเอ๋อพี่เคยฝึกเพลงกระบี่หยกกับอาจารย์ของพี่มานานแค่ไหนแล้วคะหลิงเอ๋อครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวข้าฝึกมาตั้งแต่ยังเด็กแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะควบคุมพลังและควบคุมกระบี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งหลิงอี้พยักหน้าเข้าใจ พร้อมกล่าวข้าเองก็เคยฝึกวิชาพิษมาบ้างรู้เลยว่ามันยากแค่ไหนซูเมิ่งหยากล่าวเสริมขึ้นแต่ข้าเชื่อว่าถ้าพวกเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราทุกคนจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนหลิงเอ๋อยิ้มด้วยความมั่นใจแล้วกล่าวใช่แล้วข้าก็เชื่อแบบนั้นขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งสำหรับกำลังใจและช่วยเหลือกันทุกๆคนยิ้มพร้อมกล่าวโดยพร้อมเพรียงด้วยความยินดีเจ้ากะพร้อมเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขดังไปทั้งห้องบรรยากาศการสนทนาในหอพักศิษย์หญิงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเป็นกันเองทุกคนเริ่มเรียกไปหลิงเอ๋อว่าหลิงเอ๋อซึ่งช่วยสร้างความผูกพันและความใกล้ชิดระหว่างพวกเธอมากขึ้นนอกจากนี้การสนทนายังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของแต่ละคนในการฝึกฝนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบและการผจญภัยที่กำลังจะมาถึงตอนที่30การฝึกฝนลมปราณขั้นที่3และการรับยาโอสถทิพย์เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยแสงอรุณอ่อนๆยามเช้าที่สาดส่องผ่านหมอกบางเบาซึ่งปกคลุมไปทั่วบริเวณสำนักหลงอยู่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและเย็นสบายอากาศสดชื่นจนทำให้ทุกคนรู้สึกกระปรี้กระเปร่าในเขตที่พักศิษย์หญิงและชายศิษย์แต่ละคนต่างตื่นนอนอย่างพร้อมเพรียงกันบางคนออกมายืนมองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีจากสีชมพูอ่อนเป็นสีทองสว่างบางคนจัดเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ด้วยการฝึกฝนเบื้องต้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนเข้าสู่เดือนที่ 6 ของการฝึกฝนในสำนักหลงอยู่ศิษย์ใหม่ทุกคนได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการฝึกฝนลมปราณหยินหยางซึ่งเป็นศาสตร์ขั้นสูงที่เน้นการปรับสมดุลระหว่างพลังภายในและภายนอกของร่างกายแสงอรุณอ่อนๆส่องผ่านหมอกบางเบาที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณสำนักหลงอยู่อากาศเย็นสบายและเต็มไปด้วยความสงบศิษย์ทุกคนเริ่มตื่นนอนอย่างพร้อมเพรียงเสียงการเตรียมตัวและเสียงสนทนาระหว่างศิษย์ดังขึ้นเบาๆในบรรยากาศที่เงียบสงบเซียวหมิงลุกขึ้นจากเตียงและมองออกไปนอกหน้าต่างเขาพึมพำกับตัวเอง อากาศเช้านี้ช่างสดชื่นจริงๆมันทำให้ข้ารู้สึกถึงพลังธรรมชาติไหลเวียนรอบตัวข้าเจ้าเหวินซึ่งกำลังฝึกกระบี่หันมาตอบด้วยรอยยิ้มบางๆใช่การฝึกฝนในยามเช้าแบบนี้ช่วยให้ข้าควบคุมลมปราณได้ดียิ่งขึ้นมันเหมือนกับการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบและมั่นคงหานฟิงและม่อเหยียนก็เดินเข้ามาสมทบ หานฟิงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นข้ารู้สึกถึงพลังลมปราณของข้าแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยหลังจากการฝึกเมื่อคืนแต่ยังต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ม่อเหยียนยิ้มและเสริมขึ้นใช่ข้าเองก็รู้สึกแบบนั้นแต่ข้าคิดว่าการฝึกฝนในยามเช้าแบบนี้อาจช่วยให้พวกเราสามารถควบคุมพลังได้ดียิ่งขึ้นหลิงเฉินที่กำลังฝึกเวทอักขระอยู่หันมากล่าวด้วยน้ำเสียงสดใสใช่วันนี้อากาศดีจริงๆเซียวหมิงพูดขึ้นถึงเวลาอาหารเช้าแล้วไปกันเถิดแล้วทุกคนก็เดินตามกันไปที่โรงอาหาร ศิษย์ทุกคนทยอยเดินมายังห้องอาหารที่ตั้งอยู่ใจกลางสำนักระหว่างทางพวกเขายังคงพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติหลี่มู่และเซี่ยงหลงพูดขึ้นข้าคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่สำคัญสำหรับพวกเราเพราะเราจะได้รับยาโอสถที่จะช่วยเสริมสร้างพลังลมปราณของเราเซี่ยงหลงพยักหน้าและตอบใช่ข้าหวังว่ายาโอสถนี้จะช่วยให้พวกเราสามารถทะลวงขีดจำกัดของตัวเองได้เร็วขึ้นณห้องอาหารที่เต็มไปด้วยเสียงสนทนาแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างไม้บานใหญ่ของห้องอาหารขนาดกว้างขวางในสำนักหลงอยู่ภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นหอมอาหารเช้าที่ถูกจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันแม้ว่ากฎของสำนักจะกำหนดให้ศิษย์ชายและหญิงแยกที่พักแต่ในห้องอาหารนี้การแบ่งแยกดังกล่าวดูเหมือนจะถูกลดทอนลงเล็กน้อยศิษย์ทั้งสองฝ่ายนั่งรวมกันอย่างเป็นธรรมชาติ โดยมีโต๊ะยาวที่แบ่งออกเป็นสองฝั่งตามธรรมเนียมการสนทนาเริ่มต้นที่โต๊ะกลางเสียงหัวเราะเบาๆและบทสนทนาก็ดังขึ้นเมื่อเซียวหมิงพูดขึ้นขณะยกถ้วยซุปร้อนขึ้นจิบข้าคิดว่าอากาศเช้านี้เหมาะแก่การฝึกฝนจริงๆมันทำให้ร่างกายสดชื่นมากกว่าทุกๆวันจูหลิงยิ้มบางๆก่อนตอบกลับจากฝั่งตรงข้ามใช่แต่ข้าว่าเจ้าเองก็คงจะได้ประโยชน์จากการพักผ่อนนะพี่เซียวหมิงข้าเห็นเจ้าฝึกฝนจนดึกทุกคืนเลยเซียวหมิงหัวเราะออกมาดังกว่าเดิมฮ่าฮ่า ฮ่าข้าแค่อยากใช้เวลาให้คุ้มค่าก็เท่านั้นเองแล้วเจ้าล่ะเมื่อคืนข้าเห็นเจ้าออกไปฝึกกระบี่ในสวนดอกไม้จูหลิงพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจข้าพยายามควบคุมพลังลมปราณให้ดีขึ้นส่วนเพลงกระบี่ของข้าก็ยังอ่อนจึงต้องฝึกให้มากขณะเดียวกันที่โต๊ะใกล้เคียงหานฟิงและหลี่มู่ข้าคิดว่าเราจะต้องทดสอบการประสานงานระหว่างพลังเวทและเพลงกระบี่หานฟิงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังข้าเห็นด้วยหลี่มู่ตอบการฝึกฝนร่วมกันอาจช่วยให้เราเข้าใจพลังของตนแต่ละคนอื่นๆให้ดีขึ้นหานฟิงยิ้มบางๆก่อนเสริมแล้วเจ้าเคยลองฝึกฝนกับศิษย์ชายคนอื่นๆบ้างหรือยังข้าคิดว่าเซียวหมิงมีเทคนิคที่น่าสนใจมากนะหลี่มู่พยักหน้าใช่พี่เซียวเขาเก่งจริงๆข้าเห็นด้วย เสียงหนึ่งดังขึ้นม่อเหยียนและเจ้าเหวินข้าคิดว่าการฝึกสมาธิในตอนเช้าช่วยให้ข้าควบคุมพลังได้ดีขึ้นม่อเหยียนพูดขึ้นข้าเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเจ้าเหวินตอบแต่ข้าคิดว่าการฝึกฝนร่างกายก็สำคัญไม่แพ้กันนะม่อเหยียนหัวเราะเบาๆแน่นอนแต่ข้าคิดว่าการผสมผสานระหว่างการฝึกสมาธิและร่างกายจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันหลิงเอ๋อซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะฝ่ายหญิงได้ยินบทสนทนานี้และหันมาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น การฝึกฝนไม่เพียงแค่เกี่ยวกับพลังหรือเทคนิคเท่านั้นแต่มันยังเกี่ยวกับจิตใจของเราด้วยข้าเชื่อว่าหากเรามีสมาธิและจิตใจที่แข็งแกร่งเราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ตามได้เซียวหมิงหันมองหลิงเอ๋อด้วยความสนใจและตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เจ้าพูดถูกหลิงเอ๋อข้าเองก็พยายามฝึกฝนจิตใจควบคู่ไปกับร่างกายเช่นกันแต่บางครั้งข้าก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเจ้ามีเคล็ดลับอะไรในการควบคุมพลังของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนั้น หลิงเอ๋อยิ้มบางๆและตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง เคล็ดลับของข้าไม่มีอะไรมากไปกว่าการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและการฟังเสียงของธรรมชาติรอบตัวข้ามักจะใช้เวลาในยามเช้าเพื่อสื่อสารกับวิหกเพลิงของข้ามันช่วยให้ข้าเข้าใจถึงพลังแห่งแสงและพลังแห่งชีวิตได้ดียิ่งขึ้น หานฟิงซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหลิงเอ๋อพูดแทรกขึ้นด้วยความสนใจข้าเองก็เคยลองทำแบบนั้นแต่บางครั้งข้าก็รู้สึกว่าพลังของข้ายังไม่มั่นคงพอหลิงเอ๋อเจ้าคิดว่าข้าควรทำอย่างไรหลิงเอ๋อหันไปมองหานฟิงด้วยสายตาที่อ่อนโยนและตอบอย่างจริงใจข้าแนะนำให้เจ้าลองฝึกสมาธิในสถานที่ที่เงียบสงบเช่นสวนดอกไม้ทางตะวันออกของสำนักที่นั่นมีพลังงานธรรมชาติที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับจิตใจของเจ้าได้นอกจากนี้การฝึกฝนร่วมกับเพื่อนร่วมสำนักก็อาจช่วยให้เจ้าพัฒนาได้เร็วขึ้นจูหลิงหัวเราะเบาๆและพูดขึ้นฟังดูยอดเยี่ยมเลยนะพี่หลิงเอ๋อพี่ช่างเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งจริงๆหลิงเอ๋อยิ้มบางๆและตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขอบคุณสำหรับคำชมแต่ข้าเองก็ยังต้องฝึกฝนต่อไปเพื่อที่จะเป็นผู้พิทักษ์ที่ดีและช่วยเหลือสำนักของเราและให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นบรรยากาศอันแสนอบอุ่นภายในห้องอาหารแม้ว่าศิษย์ชายและหญิงจะนั่งแยกโต๊ะตามธรรมเนียมแต่เสียงสนทนาและความร่วมมือระหว่างพวกเขาทำให้บรรยากาศในห้องอาหารดูอบอุ่นและเป็นกันเองการพูดคุยเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ยังเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการฝึกฝนและการพัฒนาตนเองเมื่ออาหารเช้าสิ้นสุดลงศิษย์ทุกคนต่างลุกขึ้นและเตรียมตัวสำหรับการฝึกฝนในวันใหม่แต่รอยยิ้มและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในห้องอาหารนี้จะยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดวัน เมื่อทุกคนออกจากห้องอาหารบรรยากาศในสำนักยังคงสดชื่นและสงบเสียงลมพัดผ่านใบไม้และแสงแดดอ่อนๆส่องประกายลงบนเส้นทางที่ปูด้วยหินอ่อนขาวศิษย์หลายคนเดินเป็นกลุ่มอย่างเป็นระเบียบและพูดคุยกันอย่างสนิทสนมเซียวหมิงเดินเคียงข้างจูหลิงและหลิงเอ๋อซึ่งกำลังพูดคุยเกี่ยวกับภารกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นข้าเคยได้ยินมาว่าหอโอสถทิพย์เป็นสถานที่ที่รวบรวมสมุนไพรหายากไว้มากมายจูหลิงพูดขึ้นด้วยความสนใจใช่หลิงเอ๋อตอบนอกจากสมุนไพรแล้วที่นั่นยังมีน้ำทิพย์ที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้อย่างรวดเร็ว มันสำคัญมากสำหรับการฝึกฝนของเราเซียวหมิงยิ้มบางๆและถามขึ้นแล้วพวกเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้หลิงเอ๋อหันมองเขาด้วยสายตาจริงจังเราจะได้เรียนรู้วิธีการผสมสมุนไพรการปรุงยาเพื่อเสริมพลังลมปราณและการใช้พลังบำบัดเพื่อรักษาบาดแผลทั้งหมดนี้จะช่วยให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงหอโอสถทิพย์ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้สีเข้มและแกะสลักอย่างประณีตภายในหอดูเงียบสงบและเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรศิษย์อาวุโสเจ้าสำนักหยวนชิงยืนรอพวกเขาอยู่ตรงกลางห้องโถงใหญ่ยินดีต้อนรับสู่หอโอสถทิพย์เจ้าสำนักพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นที่นี่คือสถานที่ที่พวกเจ้าจะได้เรียนรู้วิธีใช้พลังธรรมชาติและสมุนไพรเพื่อเสริมสร้างพลังภายในของตนเองพวกเจ้าจะต้องตั้งใจเรียนรู้เพราะสิ่งที่พวกเจ้าได้รับในวันนี้อาจช่วยชีวิตพวกเจ้าในอนาคต เจ้าสำนักหยวนชิงพาทุกคนเดินเข้าไปยังลานภายในหอโอสถทิพย์ซึ่งมีบ่อสมุนไพรขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำใสราวกับคริสตัลรอบๆบ่อมีสมุนไพรหลากหลายชนิดวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบสมุนไพรแต่ละชนิดมีสรรพคุณแตกต่างกันออกไป เจ้าสำนักอธิบายขณะชี้ไปยังสมุนไพรแต่ละชนิดโสมทองเพิ่มพลังชีวิตและฟื้นฟูร่างกายดอกหลินจือช่วยเสริมสร้างสมาธิและควบคุมพลังลมปราณสมุนไพรต้านพิษหนังเหนียวช่วยป้องกันพิษและเสริมสร้างความทนทานของร่างกายหลังจากแนะนำสมุนไพรแล้วเจ้าสำนักหยวนชิงยังแสดงวิธีการผสมสมุนไพรและนำมันไปแช่ในน้ำทิพย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการฟื้นฟูพลัง ตอนที่ 31 การฝึกผสมสมุนไพรและการรับยาจากหม้อต้มบททดสอบของอาจารย์ทั้ง 9 หลังจากการฝึกฝนพื้นฐานในสำนักหลงอยู่เสร็จสิ้นเหล่าศิษย์ใหม่ทั้งหมดได้ก้าวเข้าสู่การฝึกขั้นสูงซึ่งเป็นการเรียนรู้การใช้สมุนไพรและการปรุงยาเพื่อเสริมพลังภายใน อาจารย์ทั้ง 9 ของสำนักได้เตรียมบททดสอบพิเศษสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกผสมสมุนไพรและการรับยาจากหม้อต้มที่จะช่วยให้พวกเขามีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจในห้องโถงใหญ่ของสำนักอาจารย์ใหญ่หลงเทียนอยู่ยืนอยู่ตรงกลางเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นการฝึกฝนไม่ได้จำกัดเพียงแค่การต่อสู้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการใช้สมุนไพรและยาเพื่อเสริมสร้างพลังภายในการฝึกครั้งนี้จะสอนให้พวกเจ้าเข้าใจถึงพลังแห่งธรรมชาติและวิธีการนำมันมาใช้เพื่อประโยชน์แก่ตนเองเขาหันไปมองศิษย์ใหม่ทั้งหมดก่อนจะกล่าวต่ออาจารย์ทั้ง 9 คนจะเป็นผู้ดูแลการฝึกฝนของพวกเจ้าในวันนี้แต่ละคนจะสอนเทคนิคเฉพาะของตนและพวกเจ้าจะต้องผ่านบททดสอบที่ยากลำบากหากใครล้มเหลวอาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด อาจารย์หวังเฉิงผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรเพิ่มพลังลมปราณจะสอนวิธีการเลือกสมุนไพรที่เหมาะสมเช่นโสมทองดอกหลินจือและใบเทวดาฟ้าการผสมสมุนไพรต้องอาศัยความละเอียดอ่อนหากผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจทำให้ยาไร้ประสิทธิภาพหรือกลายเป็นพิษ ท่านนี้คืออาจารย์หลี่เมิ่งผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรเสริมพลังโจมตีจะเป็นคนแนะนำสมุนไพรที่เพิ่มพลังในการโจมตีเช่นเห็ดไฟป่าหินคริสตัลเย็นและรากมังกรดำพลังโจมตีไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องควบคุมพลังงานภายในให้เหมาะสม ต่อไปคืออาจารย์เจียงเฟิงผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรบำบัดจะสอนการใช้สมุนไพรเพื่อรักษาบาดแผลเช่นดอกบัวเงินใบสะเดาฟ้าและน้ำทิพย์เย็นการรักษาไม่ใช่แค่การเยียวยาร่างกายแต่ยังต้องฟื้นฟูจิตใจของเจ้าด้วยโปรดติดตามตอนต่อไป